อยากไปกับเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครอยากได้ถุงวีไนของเรานะคะ กับข้าวกับข้าวกับข้าวนึ่งกับข้าวโอ๊ตนะคะข้าวโอ๊ตตอนนี้หุงได้แล้วนะคะ โอเค อ่ะหาพื้นที่ข้างๆเลยนะคะทุกท่าน วู้ อ่ะขอซาวเสียงหน่อยพร้อมไหมคะ พร้อมจ้า อ่ะถ้าพร้อมแล้ว music มาเลย อ่ะยักขาค่ะทุกคน ยกขาสูงนิดนึง นะคะ นะคะไปต่อไม่ทันนะคะ อ่ะก้าวชิด ก้าวชิดค่ะก้าวชิดค่ะ สี่ สามเก่งมากค่ะ โอเค ทุกคนหน้าหน้าหลังหลังแต่ตอนนี้ขอมีมือด้วยระวังโดนคนข้างๆนะคะ ต่อไป ขอดูมือสูงๆนะคะทุกคนแล้ว ไปขวาไปที ไปซ้าย ไปขวา ไปซ้ายเก่งมากเลยไหน โอเค เราน่าจะเหนื่อยกันแล้วตัดกำลังกันมากพอสมควรนะคะกางแขนไปข้างๆหายใจเข้าหายใจออกยืดไปค่ะ ว้าว อีกข้างหนึ่งค่ะ สวยมากเป็นท่าที่สวยงามมากแล้วค่ะทุกคน very nice สุดท้าย เร็วขึ้นหนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง หนึ่งไปยกมือขวาขึ้นสูงๆเลยค่ะไปอีกด้านหนึ่งอ่ะอันนี้ของเราเป็นมือซ้ายเนาะอ่ะไปยืด and ยืด and ยืด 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 ขออีกสี่ครั้งสี่และสามและสองและหนึ่งอีกข้างหนึ่ง Put your hands up in the air ไปเอาเร็วเร็วเร็ว เจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่งเก่งมากค่ะ ต่อไปยืดขาค่ะปึ๊บ
ส่วนนี้นั้นอยู่จรัญธบุรี
สี่ 3 2 1เปลี่ยนข้างค่ะ 2 3 2 1แล้วก็ลองวอร์มขาทุกคนยกขา อีกข้างหนึ่ง
สลับกันขวาซ้าย
ช้า
วาดเป็นรูปวงกลม
สุดท้ายยกมือขึ้นสูงๆขึ้น ขึ้นเฮ้ย กับ PPA เรียกง่าย อ่ะไปขวาสี่ครั้ง1 2 3 4ไปซ้าย ไปขวา ไปซ้าย อยู่กับที่ค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ย่ำขาย่ำขาไว้ค่ะใกล้จบแล้วค่ะทุกคนสู้ๆหายใจเข้าหายใจออกเอามือลงค่ะว้าวเก่งมากค่ะ very nice very nice มากอย่าลืมนะคะ Fun Run ของเราเคี้ยวเพลินทานง่ายได้ประโยชน์นะคะ V9 ตอนนี้ข้าวโอ๊ตหุงได้แล้วนะคะ Enjoy กับการเต้น เพราะว่าเราได้ตัดกำลังควบคุมแล้วนะคะ ตอนนี้เราสามารถไปเดินชิลๆได้เลยนะคะกับ Fun Run นะคะ อย่าลืมด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ และขอบคุณ นักวิ่งที่น่ารักนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอส่งมอบต่อให้ PPMC นะคะ
ได้ ขอบคุณ very nice ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ขอตบมืออีกครั้งครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่า fun run น่ะได้ออกกำลังกายได้ warm เยอะกว่ามินิเมื่อกี้แน่นอน
มากกว่ามินิอีก
เหนื่อยเลย
เหนื่อยหรือยังคะ
เหนื่อยไหมครับหนึ่งสองสาม
อุ้ย
เท่แบบ
ดูเหมือนยังไม่พร้อมอ่ะดูเหมือนยังไม่พร้อมขออีกทีหนึ่ง
เอาให้เท่ นะ
Fun Run ขอเสียงหน่อย โอเคตอนนี้ Fun Run พร้อมแล้วเรียนเชิญผู้บริหารหน้าซุ้มเลยค่ะ เชิญเลยเชิญเลย
เชิญเลยโอเคครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารครับหน้าซุ้มนะครับเดี๋ยวขอเชิญ
ตอนนี้จะพร้อมไม่จะพร้อมรอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
fun run ทั้งหมดนะครับใกล้ๆหน้าซุ้มเลยนะครับ
Fun Run Fun Run บอกว่าขอเต้นอีกสักหนึ่งรอบได้ไหม
Fun run ตอนนี้คือรู้สึกว่าจะสนุกแล้วก็เหนื่อยกว่ามินิแน่นอนนะฮะ
เขาบอกปีหน้าขอเพิ่มเป็นการแบบเดินวิ่งแบบแอโรบิก
ไม่เมื่อกี้ได้ยินบอกว่า
เดินไปเต้นไป เราเถิบสิช่างภาพ
ขอ แบบอบอุ่นร่างกายสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ อบอุ่นชั่วโมงนึงเลยเหรอ
อบอุ่นร่างกายสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
มันจะนานกว่าเลยนะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้ขอถ่ายภาพผู้บริหารเซตแรกก่อนนะคะ แล้วก็ปีนี้เรียกว่า เหรียญของเรานะพิเศษกว่าทุกๆปี
ยิ้มด้วยนะครับยิ้มด้วยนะครับอย่าทำท่าเหนื่อยนะฮะ
ยิ้มเลยค่ะยิ้มนะคะขออีกรอบหนึ่งนะคะ กองวันนี้สื่อมวลชนเราเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ผู้บริหารเราก็มาหลายท่านเลยรวมถึงภาคีเครือข่ นะคะ รอบต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารจากธนาคารกรุงไทยค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนนะคะทั้งสองลายของเรานะคะ
ครับผม เราจะถ่ายภาพกันอีกหนึ่งเซตนะครับ
แล้วใช่แล้วค่ะ
ด้วยกันนะครับขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับใครที่แต่งกายแฟนซีนะครับยังไม่รายงานตัวนะครับรบกวนรายงานตัวที่หน้าเวทีด้วยนะครับ
โอเค
ครับตอนนี้เซตที่2นะครับ
ใช่แล้วเซตที่3แล้วจอร์จ3แล้วอย่ารวดเร็วนะคะนี่กับผู้ไป
ครับ ไม่เห็นหน้าเห็นมือก็ยังดีนะครับ นะ ระหว่างที่วิ่งไปนะครับวิ่งหรือเดินเนี่ยดูร่างกายด้วยนะครับถ้ารู้สึกเหนื่อยหรือเหนื่อยเกินไปเนี่ยติดต่อพี่แบงค์เลย
ทางของเราคือตรงไป
ครับ
ตลอดทางนะคะนี่ค่ะเสื้อแดงที่อยู่ด้านหลัง
ใช่มองดูเสื้อแดงเลยนะครับ ครับ
นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมอีกทีหนึ่ง
ครับ ต้องศาสตราจารย์แพทย์ครับ คนระดับเรืองไกรนะครับ
พันตำรวจเอกนายแพทย์ชุตินานะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อยค่ะคุณสรสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่นะคะแล้วก็มี ศาสตราจารย์กิติแพทย์ ค่ะ
มาเลยมาเลยทางฮาล์ฟและมินินะคะทำดีมาก ตอนนี้ฝั่ง fun run ก็สนุกสนานมากนะคะ Well done, congratulations. All the finishers.
มาด้วยนะคะ Congratulations for teachers. Half ซ้ายมือมินิขวามือนะคะ Half เข้าซ้ายมือมินิเข้าขวามือนะคะ Half on the left, mini on the right.
อากาศมันร้อนมาก
มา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  อีกนิดเดียวนิดเดียว ถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วถ้าซ้อมมาไม่ถึงแล้ววิ่งไม่ออก
Half ซ้ายมือมินิขวามือนะคะเข้าเส้นเลย แหมเดินไปเดินมาก็สนุกนะคะเนี่ยสนุกกับนักวิ่ง ไปเลยค่ะ เยี่ยมมาก อีกไม่กี่เมตรถึงแล้วนะคะ
ผมเยอะน่าจะ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า ใช่ครับ55วิ่งไม่ออกวันนี้วิ่งได้แค่นี้
อย่าลืมนะคะ half ซ้ายมินิขวา มาเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ แอบเดินไปดูตรง 55คนหนึ่งนะคะคึกคักสนุกสนาน
เหนื่อยแบบ
ยินดีด้วยค่ะ
เปียกเลย
มาเลยมาเลย half ซ้ายมินิขวานะคะ half ซ้ายมินิขวา
ถ่ายรูปหน่อย
Half ซ้ายมินิขวานะคะ Half on your left, mini on your right. ทุกคนวิ่งเข้าเส้นกันแบบมีรอยยิ้มนะคะก็
ดีใจกับทุกคนด้วยนะโอ้โห มีสปริงหนีมีสปริงหนีเพื่อนอ่ะเอ้าเย่ชนะเพื่อนจะได้นะคะ
<laughs> นี่ไง เก่งมากเลย นี่ค่ะทุกคน วันนี้เรามีการ อะไรอะแข่งกีฬา วิ่ง หลายกิโลเลยแหละ มี เนี่ยที่ไปก็ประมาณ5 กิโล นี่ค่ะ คนเยอะมากเลยทุกคนเนาะ